ทำเคาน์เตอร์ห้องครัวโดยตัวเองดูจบทำได้ไปดู อันดับแรกจับระดับน้ำก่อน ต่อมากำหนดความหนาแล้วติดเต้า แล้วขีดแนวเพื่อก่ออิฐ เคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับผมทำกว้างที่หกสิบเซนนะครับเราก็จะก่อมาหกสิบเซนครับ เพราะว่ากระเบื้องจะใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะครับความกว้างหกสิบเมื่อเราใส่คิ้วก็จะได้ความกว้างหน้าเคาน์เตอร์อยู่ที่หกสิบเอ็ดเซนครับ งานตัวนี้เป็นงานอิฐบล็อกนะครับ ถ้างานใครใช้เป็นอิฐมวลเบาก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ เจาะเสียบเหล็กทุกชั้นนะครับเพื่อความแข็งแรง หลังจากนี้เดี๋ยวก่อให้ถึงเส้นล่างนี้เลยนะครับ เราก่อเสร็จแล้วก็ จะ เสียบเหล็กไว้อย่างนี้ด้วยนะครับความสูงนี่ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับของแต่ละบุคคลนะครับแปดสิบ เก้าสิบก็ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ผมทำความสูงใต้ท้องซิ่งนะครับแปดสิบนะครับนี่ก็ก่อบล็อกสี่ก้อนมาพอดีเส้นล่างนะครับแล้วก็ความหนาในการเทผมจะเทเจ็ดเซนนะครับเพื่อความแข็งแรงแปดสิบบวกเจ็ดจะเป็นแปดสิบเจ็ดใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวพอเราปูพื้นบ้านขึ้นมาอีกนะครับมันก็จะเหลือแค่ประมาณแปดสิบสอง แปดสิบสามแค่นั้นครับความสูงประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราควรจะ คำนึงถึงการใส่ถังแก๊สให้ได้ด้วยนะครับถ้าต่ำกว่านี้เราอาจจะใส่ถังแก๊สไม่ได้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นที่วางถังแก๊สนะครับเราก็ต้องเผื่อในจุดนี้ด้วยนะครับถ้าจะเอาบางคนบอกอยากได้ต่ำแต่ถ้าต่ำเกินไปก็ ไม่สามารถใส่ถังแก๊สได้ก็เป็นปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวรอมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะรูไว้เสียบเหล็กก่อนครับ ตัวนี้นะครับเหล็กที่จะเสียบรูผมจะไว้ตรงกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางของเอ่อตัวที่จะเทเคาน์เตอร์นะครับส่วนระยะห่างนะครับ ผมจะทำระยะห่างที่ยี่สิบเซนนะครับตัวนี้ผมจะเจาะเสียบเหล็กเก้ามิลนะครับ วัดระยะห่างที่ยี่สิบเซน หรือถ้าใครจะทำถี่กว่านี้ก็ได้นะครับเอาสักสิบห้าเซนก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกในการใช้เหล็กใช้อะไรนะครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเจาะ แสงอาจจะน้อยเลยนะครับเพราะว่าในห้องมืดครับ เจาะตามนี่เลยครับตาม หลังจากเราเจาะรูเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาวางตัวแบบกันครับ อ่ะตัวแบบตัวนี้นะครับ ง่ายต่อการทำงาน ผมจะใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับในการวาง เอาอิฐบล็อกนะครับลงทำ เอาไปวางตัวเองครับ ใช้ไม้ต่อไม้เดียวนะครับแล้วแต่ส่วนครับ นี่ครับ เราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันต่ำกว่าระดับสักเจ็ดเซนเพราะว่าเผื่อวางไม้หน้าสามเอาอะไรหนุนรองก็ได้นะครับเพื่อให้มันพอดีนะครับ อันนี้แต่นี่ผมทำให้ดูนะครับผมก็เอาวัสดุที่มี ส่วนของผมจะเอาตัวนี้นะครับวางรอง เป็นโครงผนังเบานะครับตัวนี้จะประหยัดกว่าซื้อไม้หน้าสามอยู่ครับตัวนี้จะตัวละแปดสิบบาท อ่าเนี่ย วางแบบนี้นะครับให้ต่ำกว่าเส้นตัวนี้ผมใช้ไม้อัดอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับอ่าก็จะให้ต่ำกว่าเส้นประมาณเจ็ดมิลนี่ต่ำกว่าเส้นตัวนี้เพื่อให้ท้องนะครับเคาน์เตอร์ของเราได้ระดับน้ำนะครับตัวโครงตัวนี้เราก็จะมาเช็คระดับน้ำดูก่อนนะครับให้มันได้ระดับน้ำตัวนี้ผมเช็คดูเรียบร้อยแล้วได้กึ่งกลางนะครับ เมื่อวางบล็อกเสร็จสองฝั่งแล้วอ่ะเดี๋ยวจะ ขั้นตอนต่อไป นะครับผมก็จะเอาเป็นโครงนะครับตัวนี้เป็นโครงซีผนังเบานะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณตัวนี้จะถูกกว่าไม้หน้าสามนะครับอ่าเส้นหนึ่งสามเมตรนี่แปดสิบบาทนี่วางเงี้ยเห็นไหม ก็จะได้ระนาบต่ำกว่าเส้นประมาณหกเจ็ดมิลนะครับตัวนี้ปึ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาไม้อัดนะครับตัวเจ็ดมิลมาปูนี้ทั้งหมดสี่ตัวครับ อ่าวางนี้เลย เวลาตัดตัวไม้หรือว่าตัวซีตัวนี้นะครับเราตัดให้มีระยะหลวมนิดนึงนะครับหลวมไว้เป็นเส้นได้เผื่อเวลาเราถอดลงเนาะจะได้ถอดง่ายครับ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้าย ตัดต่อให้แบบนี้เลยครับ ไปต่อไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้อัดกัน นี่ครับแล้วเราก็มาทำการตัดไม้อัดนะครับ ที่ความกว้างหกสิบเซนนะครับ เสร็จแล้วเราเอาไม้อัดมาวางครับ เป็นไงครับนี่จะได้เสมอเส้นพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเอาสว่านกับสกรูดำนะครับมายิงใส่ตัวขอบนะครับกันตัวขอบเนี่ยมันเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยิงสกรูเฉพาะด้านนอกนะครับนี่เพื่อให้เสมอแบบนี้นะครับ ตัวโค้งผนังเบาตัวนี้นะครับเพื่อไว้ยิงตัวปิดฝาข้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการนะครับ mark พื้นที่เจาะก้นอ่างนะครับ เราก็จะเอาอ่างที่เราจะใช้นี่นะครับเราตัวนี้มันต้องซื้อมาก่อนนะครับมาลองวางดู อ่างจะวางตรงนี้ก่อนเราเทปูนนะครับเราจะทำเป็นกรอบกั้นปูนนะครับเพื่อให้มันเป็นรูไว้ เราก็จะมาวัดก้นอ่างก่อนครับ มาวัดได้แล้วนะครับเราก็เอาอ่างออกตัวกรอบตัวนี้นะครับผมจะเอาเป็นโครงตัวยูนะครับ มาตัดเพื่อเป็นแบบเทปูนนะครับ จุดที่ผมตัดพับนี่ก็คือวัดมาตามมิติก้นอ่างเลยนะครับ นี่นะครับวางตัวที่เราพับมานะครับให้ได้เส้น จุดก้นอ่างที่เรา ล็อกไว้นะครับแล้วก็ยิง ในระหว่างที่ผมตัดทำกรอบกันปูนนะครับผมก็จะให้ทีมงานนะครับเอาเหล็กมาเสียบในตามรูที่ผมเจาะไว้เลยนะครับ เมื่อเสียบเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเชื่อมเหล็กกันครับ หรือถ้าใครไม่เชื่อมเอาเอาลวดมัดเอาก็ได้นะครับ จากเราเชื่อมเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมายิงไม้ฝาปิดฝาข้างนะครับเพื่อจะเป็นแบบเทปูนไปเดี๋ยวเราไปยิงด้านข้างก่อนเลยครับ ยิงปิดฝาข้างนะครับเราจะใช้ระดับน้ำจับนะครับ เพื่อให้ฝาข้างได้ระดับน้ำนะครับ ตัวนี้พอดีปูนที่ก่อมันยังไม่ ไม่แห้งมากนะครับเราก็จะใช้สกรู สกรูปลายแหลมนะครับยิงยึดไว้เลย เราจะขึงเอ็นนะครับผ่านจากระดับตัวด้านฝาด้านนู้นนะครับ มาหาฝาด้านข้างที่เราได้ระดับน้ำแล้วนะครับเพื่อให้ขอบเราตรง เมื่อขอบเราตรงเวลาเราปูกระเบื้องจะได้ทำงานง่ายนะครับเราไม่ฝานะครับมายิงเนี่ยให้ได้ระดับเอ็นนะครับแบบนี้ และตอนนี้พื้นที่เคาน์เตอร์ของเราก็พร้อมเทแล้วครับก็จะ ก่อนจะเทก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยครับ ตัวตะแกรงนี่ก็เป็นลักษณะยี่สิบคูณยี่สิบนะครับ ด้วยเหล็กเก้าแข็งแรงแน่นอนครับ คือผมไม่ได้มีหลักการอะไรจาก ทางวิศวะนะครับคืออันนี้ทำจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็จากที่ทำมาครับอยู่แข็งแรงแน่นอนครับทำเสร็จยืนเหยียบได้ครับข้างบนเนี่ยต่อไปเดี๋ยวเราจะก็จะไปจัดการ ผสมปูนเทดีกว่าครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทปูนกันครับ อันดับแรกนะครับเอาน้ำลดพื้นที่ที่เราจะเทก่อนนะครับเพื่อให้มีความชื้น ทั้งด้านผนังแล้วก็ด้านตัวแบบนะครับเพื่อให้น้ำปูนมันไหลได้ทั่วถึงแล้วจะได้ท้องเคาน์เตอร์ที่มันสวยๆงามๆครับ ผมต้องปาดไว้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราปูกระเบื้องจะได้ปูง่ายครับ ปาดให้ได้ระดับ เวลาเราเอากระเบื้องมาปู เราก็แปะด้วยปูนกาว สามารถปูได้เลยครับ ก็สำหรับ อี พี แรกนะครับ อี พี แรกในการทำเคาน์เตอร์ห้องครัวเป็นไงครับ ง่ายๆ ถ้าดูจบทำได้แน่นอนครับ ยังไงถ้า คิดว่าเป็นไอเดียที่ดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไป หรือถ้าอยากตามขั้นตอนต่อไปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ